วัสดีครับ ทีมงานบ้านโฮมฮักครับผมกำลังเดินทางไปหาลูกสาวนะครับ ที่นวนครนะครับเนี่ย นำทีมโดยมิสเตอร์ตั้มนะครับ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน แม่น เปิดในไลน์มาคนว่าเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดี ที่เข้ามานะครับ เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้นะครับนะ สวัสดีครับบ่าวเอ็มครับผม สวัสดีสองท่านนะครับสองท่านแรกที่เข้ามานะครับ ทีมงานบ้านโฮมฮักนะครับ กำลัง จะไปนวนครนะครับผมไปหาลูกสาวเนาะนี่มากันสามคนครับนี่ ครับ ตอนแรกว่าสิเอารถไป วันนี้ย่านว่ามีคนขับกลับให้ครับ ตอนแรกว่าสิเอารถผมไปล่ะ พอดีมักมวนก็เลย นั่งโบทไปครับ สวัสดีสี่ท่านนะครับผม เข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้เด้อครับ เด้อกับ ผมมิสเตอร์ตั้มนะครับมิสเตอร์ตั้ม official ฝากกดติดตามให้แน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับพี่นงนุชนะครับ สวัสดีครับ กำลังเดินทางไปนวนครนะครับผม ไปหาลูกสาวล่ะ อยู่นวนคร เข้ามาแล้วรวมพูดคุยกันได้เด้อครับ เด้อเดี๋ยวมันสิเหงา มันสิบ่มีหยังเว้าครับ สวัสดีเจ็ดท่านนะครับผม สุดยอดเลยจ้า ขอบคุณครับพี่น้องนุชนะครับ จังได้กับฝาก เบิ่งแยงในเด้อครับเด้อมิสเตอร์ตั้ม official นะครับ เดี๋ยวพบพ้อกับคลิปนะครับ ในช่อง YouTube ของผมนะครับ จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อครับ เด้ออยากสนับสนุนค่าน้ำมันรถค่ารถค่าล่างกับส่งสติกเกอร์ได้เด้อครับเด้อ สวัสดี 15 ท่านครับผม สวัสดีซีเกมครับ ทีมงานบ้านโฮมฮักสู้ๆขอบคุณครับผม อาจสิไซๆนิดนึงนะครับเพราะนั่งรถนะครับ เดินทางไปนวนครนะครับ ข้างปั๊มปตทงานเอ็กซ์โปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งครับ สวัสดีแอดมินจูนด้วยนะครับ ฝากบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งอีกหนึ่งช่องทางนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ กดติดตามนำแหน่เด้อครับเด้อ เป็นช่องหลักนะครับ ช่องบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ โดยแอดมินจูนนะครับ เป็นผู้ดูแลนะครับ ช่อง YouTube ของบ้านโฮมฮักนะครับ อันนี้พ่อวุฒิหรือแอดมินจูนบุนี่ สวัสดี 29 ท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็พูดคุยกับผมได้นะครับ สวัสดีดอกหญ้าริมทางนะครับ ขอบคุณนะครับ เดินทางปลอดภัย รถก็อาจสิติดแน่ครับผม เพราะว่ามันหลายมื้อเนาะ หยุด สวัสดี 32 ท่านนะครับ คอมเมนต์มันไม่ขึ้น เดี๋ยวกัน มันต้องใช้อีกเครื่องหนึ่งครับ สวัสดี 30 ท่านนะครับ สวัสดีพี่ for you ครับ สวัสดีพี่ปิ๊กพรพรหมนะครับ ใช่ครับ คืนนี้น่าจะเยอะครับคนครับ สวัสดี 49 ท่านนะครับผม เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีพี่ SM นะครับ สวัสดีพี่ สวัสดีพี่เจนจิลานะครับผม ถ้าผมอ่านผิดไปก็ขอโทษแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้ กำลังเดินทางครับผม ไปนวนครนะครับ คิดว่าลูกสาวเป็นงานนี่น่าสิเป็นงานที่ว่าใกล้ที่สุดสำหรับพวกผมแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็วันที่ 20 ที่สิไปเล่นอยู่สนามหลวงก็เลื่อนนะครับ เลื่อน แต่ว่าสิเป็นมื้อใด เดี๋ยวทางบอสโจก็สิมาแจ้งให้ทราบอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สวัสดี 45 ท่านนะครับ เข้ามาร่วมพูดคุยกับผมได้เด้อ มื้อนี้มิสเตอร์ตั้มไม่ได้เอารถไปนะครับ ตอนแรกว่าสิขับไปครับ แล้วก็พอดีย้านบ่มีคนขับกลับให้ <laughs> ย้านบ่ได้กลับบ้านปีใหม่นะครับ
ไปทางแท็กซี่
ย้านได้อยู่ในคุกก่อน สวัสดีทั้ง 47 ท่านนะครับผม มื้อนี้เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดหน้าเวทีนะครับ มื้อนี้สิไลฟ์สดโดนอยู่ดอกครับ เพราะว่าเพิ่นเปิดให้ไลฟ์สดได้นะครับ ก็มื้อนี้นะครับ ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเปิดสตรีมไลฟ์สดนะครับ ฟรีนะครับ ทั่วโลกนะครับ แต่ว่าก็อยากให้พ่อๆแม่ๆนะครับ ของ FC เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดของผมนำแหน่เด้อ จักหน่อยก็ยังดีครับ จักประมาณ 10 นาทีก็ยังดีครับ เข้ามาพอได้พูดคุยกันนะครับ คันอยากเบิ่งบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ คันอยากแบบสตรีมไลฟ์สดแบบจัดเต็มก็ต้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี 63 ท่านนะครับ ร่วมไปเดินทางนะครับ สามคนครับ แต่อีกหนึ่งก็หลบมุมอยู่นะครับ ทางนี้ <laughs> อายกล้อง อายกล้อง เขินกล้องครับ แต่บ่อายผู้สาวเด้ เวลาผู้สาวมานี่ไว้ บ่อายซ้ำ สวัสดีครับผม เอาคอมเมนต์คือบ่ขึ้นอันนี้ สวัสดีพี่บัน ดีพี่นิพันธ์ สวัสดีพี่สุทธิศักดิ์นะครับ สวัสดีพี่ณรงค์นะครับ สวัสดีพี่พรรษานะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม สวัสดีฟาลินนะครับ อะไรนะ เฟลิน เฟอร์ลิน เออ เฟอร์ลิน ขอโทษด้วยครับ ถ้าผมอ่านผิด ใช่ นี่คือบ่หลายออนนี่เด้ เฟอร์ลินนะครับ พี่แวง สวัสดีครับ นี่เป็นการไลฟ์สดนะครับ เดินทางนะครับ ไปหาลูกสาวนะครับ อยู่นวนครนะครับผม เฟยลิน โอเคครับ เฟยลิน โอ้ย ชื่องามอีหลี เฟยลิน เพิ่นบอกว่าเฟยลิน สวัสดีครับ ซีเกม official สวัสดีครับ ภาพสิสั่นๆ แหน่เด้อครับ <laughs> นั่งในรถนะครับ ตอนนี้อยู่ไสล่ะนี่ ฮอด ยังบ่ทันฮอดหลักสี่นะครับ ใกล้สิฮอดแล้ว สวัสดีอีสาน คนอีสานนะครับผม เดินทางปลอดภัย ขอบคุณครับ ครับผม จั่งใดไลฟ์สดในครั้งนี้ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ฝากความคิดฮอดไปถึงลูกสาวแหน่เด้อ อยู่ไกลนครพนม จะดูทางไลฟ์สดตอนเย็นจ้า ครับผม จั่งใดไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับผม จั่งใดเจอกันใหม่นะครับ ในไลฟ์สดหน้างานนะครับเนาะ ไลฟ์สดครั้งนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับผม สวัสดีครับ